สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาวดีกิ่งคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์คำวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยบุตรดาวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยากรวงศ์คำชัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญดาพิลาค่ะ
เพลงระบำชาวเกาะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น สามสี่
รำระบำชาวเกาะ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลืนคลืนกระทบหาดทรายดังคลืนคลืน รำระบำชาวเกาะ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลืนคลืนกระทบหาดทรายดังคลืนคลืน
เพลงอาบน้ำพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
สามสี่
อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวเพราะว่าเราสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปะหอมหน้าดมเพราะว่าหนูแปรงฟัน ไอดิวดิว ไอดิวดิว ไอดิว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  อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวเพราะว่าเราสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปะหอมหน้าดมเพราะว่าหนูแปรงฟัน อะดิวดิว อะดิวดิว อะดิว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 
ขอบคุณค่ะ